สวัสดีครับผมก็กลับมาถึงเวลาของการถือของชุด Set Christmas ที่ปูเป้สนใจนะครับ แล้วก็ทั้งได้มาแล้วก็ทั้งซื้อมาเองนะครับ ก็จะเอามาเปิดเผยให้ชมกันต่อนะครับ หลังจากที่หายไปเป็นอาทิตย์เลย เพราะว่าติดทริปสิงคโปร์นั่นเองนะครับ คราวนี้จะเป็นถึงคราวของแบรนด์น้ำหอมนะครับ Ralph Lauren นั่นเองนะครับผมก็มี 2 ชุดที่อยากจะนำเสนอมากๆนะครับผมชุดแรกอันนี้ซื้อมาเองนะครับ จะเป็นตัว Big Pony Woman นะครับ จริงๆมีครบทุกสีแล้วขวดใหญ่ด้วยเนาะแต่ว่า เห็นชุดนี้แล้วอดใจไม่ได้จริงๆไปซื้อมาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับผมราคา 2,400 บาทนะครับ ก็ข้างในจะเป็นน้ำหอมทั้ง 4 กลิ่นเลย 10 มิลลิลิตรนะครับ ก็ ที่สำคัญตัวนี้จะเป็นหัวปั๊มสเปรย์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มันเป็นขวดเหมือนเป็น coffret size อะ 15 ml แต่อันนั้นจะไม่เป็นหัวปั๊มนะครับ ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นดึงฝาเปิดแล้วก็ใช้นิ้วแตะๆเอาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ชอบ อย่างนี้ดีกว่าเด็ดกว่านะครับ แล้วก็มันจะมีรุ่นสำหรับผู้ชายด้วยเนาะของผู้ชายขี้โกงอ่ะเขาจะแอบมีเป็นซองใส่น้ำหอมให้ด้วยนะครับ น้ำหอมทั้ง4กลิ่นอันนี้ก็ปูเป้ว่ามันก็โอเคทั้งหมดเลยนะ แต่ว่าจะบอกให้คร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็คือเบอร์1เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะแบบ clean สะอาดสดใสนะครับ คือเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างแนวสปอร์ตที่สุดแล้วในนี้นะครับผม เบอร์2ก็จะเป็นแบบหวานแนว fruity ทีเดียว ก็เหมาะกับผู้หญิงหวานๆก็ปูเป้ค่อนข้างชอบกลิ่นนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงเบอร์3จะเป็นกลิ่นแนวแบบว่า floral นิดนึงค่อนข้างที่จะแบบจะมีกลิ่นเปรี้ยวๆขึ้นมาอีกนิดนะครับ กลิ่นนี้ก็หอมสำหรับใครที่ชอบกลิ่นทำนองแบบหวานโรแมนติกที่สุดก็จะต้องเป็นเบอร์4ครับ คือจะเป็นแบบหวานแล้วก็แบบเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงก็จะเป็นเบอร์4นะครับผมก็ เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับที่คิดว่าน่าจะสนใจนะครับ แล้วก็ราคาไม่แรงเกินไปด้วยที่สำคัญคือได้ครบทุกกลิ่นนะครับ มันก็น่ารักมากๆอีกชุดหนึ่งครับวันนี้ได้มานะครับ จริงๆ request ไปเพราะอยากได้ชุดนี้มานานแล้วนะครับผมเป็นตัว Ralph ของ Ralph Lauren นะครับ ก็จะเป็นชุดน้ำหอมครับ อย่างนี้นี่ราคา 3,500 บาทนะครับ ก็จะเป็นน้ำหอม Ralph ครับขวดใหญ่เลย แล้วก็จะมีขวดมินิมาให้ แล้วก็จะเป็นตัว Shimmer Body Lotion นะครับเดี๋ยวนิดนึงเนี่ย แกะไม่ออก แต่เอาเป็นว่ากลิ่นที่อยากจะได้เพราะว่าอันนี้ครับกลิ่นมันหอมมากเลยนะ กลิ่น top มันจะเป็นกลิ่นแอปเปิลคือเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะแบบ สดใส มันกลิ่นแนวแบบว่า บอกไม่ถูกแต่เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างชอบมากๆหนึ่งกลิ่นนะครับ เหมาะสำหรับอารมณ์แบบว่าวัยรุ่นวัยรุ่นนิดนึงเนาะก็ยังแอบวัยรุ่นก็ยังใช้ได้กลิ่นนี้ชอบมากๆลองไปดมดูนะครับเป็นกลิ่นที่แบบ ดมปุ๊บใช่เลยนะครับ ก็รู้สึกว่าเซตนี้เขาบอกว่าขายดีมากๆด้วยเนาะทุกปีเลย Ralph Lauren มีอีกหลายชุดเลยทีเดียว ถือว่าเป็นแบรนด์หนึ่งที่มีชุด Set เยอะมากนะครับ ยังไงก็ลองแวะไปดูในลิงก์ของบล็อกนะครับว่าใน Ralph Lauren เนี่ยมีน้ำหอมอะไรบ้างที่น่าสนใจ จริงๆเราก็มีในเครือ L'Oreal นะครับที่เป็น น้ำหอมของเขาก็มีทั้ง Viktor and Rolf ด้วย Spice Bomb ก็หอมนะ แต่ว่ายังไม่มีข้อมูลมาลงให้ยังไงก็ลองแวะไปดูกันละกันนะครับ ก็อยู่ในช่อง description ข้างล่างนะครับคลิกไปดูกันได้เลย